ครับ สวัสดีนะครับ นี่ก็เดือนธันวาคมใกล้จะปีใหม่แล้วนะครับท่านผู้ชม ก็เอากล้วยไม้ที่มันจะบานในเดือนกุมภาพันธ์มีนาคมเนี่ยนะครับ มาสวัสดี ช่วงนี้มันยังไม่บานหรอกครับ มันเพิ่งเริ่มทิ้งใบเองนะครับ ก็มีเอื้องสายเนสเตอร์นี่สีชมพู แล้วข้อสำคัญมันมีกลิ่นหอมมากครับท่านผู้ชม เวลามันจะออกดอกเนี่ย ดอกมันจะพรั่งพรูแบบนี้แหละครับ เป็นเอื้องสายผสม ระหว่างเอื้องสายโอโน่ผสมกับสายครั่งสั้นครับท่านผู้ชม เอื้องสายเนสเตอร์ และถัดมานี่ก็เป็นสายไหมไกรฤทธิ์ครับ สีหวานแหวว อันนี้เป็นเหลืองจันทร์ครับท่านผู้ชม อันนี้ดอบิเล่ผสมเหลืองจันทร์ อันนี้เอื้องสายอีกชนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็มานี่ครับ นี่เอื้องผึ้งนะครับ แล้วก็สายน้ำผึ้งไทย อันนี้เอื้องสายโอโน่ครับท่านผู้ชม แล้วก็อันนี้ครับมัจฉาเหลือง มัจฉาเหลืองสวยงามมาก สีเหลืองอร่ามเลยทีเดียวครับ ผมก็อยู่ใต้ต้นมัจฉาเหลือง แล้วก็มันมีกลิ่นหอมอ่อนๆ แล้วก็โอโน่สีชมพูนะครับ เนี่ยปลูกไว้ที่ต้นเงาะ ก็จะได้ชื่นชมกับมันอีกแล้วครับ นี่ก็มาถ่ายรูปกับนี่ครับ อันนี้เอื้องสายโอโน่ แล้วก็เหลืองจันทร์นะครับ นี่สวยงามมาก แล้วก็ <laughs> วนมาที่มัจฉาเหลือง เอื้องสายโอโน่ เนี่ยผมก็ถ่ายวนไปวนมาอยู่นะครับ มันเป็นความสุขของคนรักกล้วยไม้ล่ะครับ เอื้องสายโอโน่ ถ้าปลูกรวมๆกันไว้มันเยอะๆอย่างนี้ครับท่านผู้ชม มันสวยงามมาก เวลาออกดอกมันจะทิ้งหมดเลย เหลือแต่ก้านแล้วก็ดอกเท่านั้นนะครับ นี่มัจฉาเหลือง เหลืองจันทร์ ทุกอย่างที่ผมถ่ายไว้นี่มีพันธุ์แบ่งขายนะครับ รีบจองกันเข้ามา แอดไลน์เข้ามานะครับ 0964696359 0964696359 ครับผม